แทน มามาแล้วเสียงแซ่ๆคนเดสา เมียฝรั่งผู้น้อยมาแล้วพี่น้องเอ๋ยสวัสดีค่ะพบกับช่องจูน Channel นะคะพี่น้องมื้อนี้หลังจากเฮาเฮ็ดงานเมื่อยแล้วนะคะพี่น้องหลังจากเฮาเฮ็ดงานเมื่อยแล้วมื้อนี้อยากกิน ยำแบบเผ็ดๆให้มันสวงนะคะพี่น้อง นะคะสิยำเอียงให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวติดตามเลยนะคะว่าเฮาสิยำเอียงนะคะ หมอเปล่ายำอาหารว่าง ยำปูม้าสดนะจ๊ะ แทน มามาแล้วเสียงแซ่ๆคนเดสาเมียฝรั่งผู้น้อยมาแล้วพี่น้องเอ๋ยสวัสดีค่ะพบกับช่องจูน Channel นะคะพี่น้องมื้อนี้หลังจากเฮาเฮ็ดงานเมื่อยแล้วนะคะพี่น้องหลังจากเฮาเฮ็ดงานเมื่อยแล้วมื้อนี้อยากกิน ยำแบบเผ็ดๆให้มันสวงนะคะพี่น้อง นะคะสิยำเอียงให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวติดตามเลยนะคะว่าเฮาสิยำเอียงนะคะ หมอเปล่ายำอาหารว่าง ยำปูม้าสดนะจ๊ะซุกซุกซุกแม่บ่สดนะคะพี่น้องโอเคเดี๋ยวสิเฮ็ดยำให้พี่น้องเบิ่งนะคะแป๊บนึงนะคะ ปรุงน้ำยำกันเด้อ แป๊บนึง กินผู้เดียวมันนี่อันตากล้องมันบ่กินน้ำตากล้องมันปวดหัวเพิ่นมา สิตายแล้ว ตากล้องนั่นนะ แบบเผ็ดๆโลดมัน ขอเผ็ดๆ นะแค่นะแค่ บ่มีอย่างหรอกพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดย่างคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป ขาดไม่ได้น้ำปลาแดก ปั่นก่อน ถ้ากับเสร็จแล้วน้ำยำนะคะต่อด้วย ใส่ข้าวโพด นะจ๊ะข้าวโพดนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยอยากกินบออยากกินน้ำบอ แบบยั่วๆข้าวโพดกับข้าวโพดอ่อนโพด คิดอยากกินนะพี่น้องมันบ่ซวงมันเป็นจังไดล่ะมันเป็นซึ่งหลึง หมายถึงเขาว่าซึ่งหลึงอย่างมันตีมันบ่ซวงอ่ะล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันขอซิมกันก่อนนะ ในการ ผัก ใส่ลงไป เพื่อแก้ข้าวนิดนึง คิดอยาก อยากอีหลีพี่น้องอยากอีหลี มึงเนี่ยล่ะ เดี๋ยวเอาปูก่อน ใส่มันลงไปโค่นมัน สิบ่กินดิบนะครับพี่น้องมันกับมีดิบผสมอยู่แต่มันนี่ขอบ่กินดิบนะครับพี่น้อง แต่อยากกินช่วงๆแบบเผ็ดๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเอาเทใส่จานกันเลย จานใหญ่ใส่ละ สวดโมตูพี่น้องเอ้ย บ่มีหมูกินได้บ้านนี่เฮ็ดหลายปานนี้นะมาเด้อพี่น้องมาเด้อเสื้อพี่น้องกินน้ำเทก่อน หน้าตาเขาก็สิออกมาแบบนี้นะคะ ยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า อ้าว ครัวบายมาดามจูนนะจ๊ะยำปูม้าสดจ้ะ สุกแม้บ่มันสด เจอกันที่โต๊ะเลยเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะโอเคค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วยำอย่างนอนนี่นอยำปูม้าสดเด้อพี่น้องเด้อยั่วๆรอบเด้อให้ เอฟ ซี แฟนคลับสุภูสุขคนกันนะ แบบ hangover hangover นะจ๊ะมันนี่ hangover แห้งพี่น้อง ก็เลยว่าอยากกินเผ็ดเผ็ดก็เลยว่าอยากกินเผ็ดเผ็ดขออนุญาตอ่ะโอ้ใส่ผักกันเพื่อนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากกินเผ็ดเผ็ดเป็นยังไงพี่น้องปองไปสุภูสุคนสำบายดีบอ อืมก็สิได้ลงคือเก่านี่แหละพี่น้องลงคลิปกินคือเก่านี่แหละยั่วๆอ๋อ อ๋อคิดถึงกันบอพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนขอกินกันเลยนะคะแบบยั่วๆนะจ๊ะพี่น้อง รอบดึก ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณจะสองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งดีละ กินแบบสุกนะคะใส่ข้าวโพดน้ำ ขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุขคนในผลตอบรับกัน การทำคลิปเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง นักเลงพอ ผู้ใดอยากนะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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  ลงคลิปมันนี่ลงคลิปกินอีกแล้ว กินย่ามใดก็กินฮอดนะ เอฟ ซี สุภูสุคน กินย่ามใดก็กินฮอดสุภูสุคนคือเก่า กินฮอดฮอดเมลี่พุ่น เมลี่เพิ่นยังกินหลาย ปูจ้ะ ปูเนื้อแน่นๆ กินเลยจ้ะ กระดอง กระดองเป็นสิ่งที่ กินที่สุด อันนี้เป็นตัวดิบ ใส่ตัวดิบตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวดิบ กินจังใดให้แซ่บ กินตามอัธยาศัยเขานี่ละ ราดน้ำลงไปน้ำยำ อ่ะ ที่สุด นะครับ คิดว่าสุภูสุคนเด้อ ที่แรกว่าสิเฮ็ดอัน จุดมาที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นกุ้งดิบก็เลยบอดีกว่า เลยกินกุ้งสุกดีกว่าย่านแสบท้อง ย่านแสบท้อง ก็เลยใส่ตัวเดียวน้ำเนาะ ยำปูม้า ใส่ข้าวโพด ไปซื้อมาเห็ดเด้อไปซื้อมากินเด้อไปซื้อมาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หามีบกม่วงสมแห้งสีแซ่บใส่บกม่วง กินได้กินดี เอฟ ซี ก็คือสีบาเนาะกินได้กินดีเนาะ มันเลิศจริงๆน้ำยำใส่ ขูดไข่มันออกมา สด จุ่มลงไป หลังจาก เอฟ ซี มันว่า อยากเห็นมาดามจูนกินคลิปเป็น อยากเห็นจูนกินคลิปเป็นยำปูมาเด้อยู่ยั่วอีกเด้ว่าสั่น ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนหมูกับบ่บ่กินน้ำอย่างนี้ อ่ะ ยั่วๆยั่วๆนะจ๊ะ อ่ะ อ่ะ เนื้อปูแน่นมากเลย นะครับพี่น้อง อ่ะ แบบแน่นๆนะจ๊ะ
ที่ตลาด
ก็ยังส่งสิบเพชรกับเพชรนะครับพี่น้อง
กับปูที่น่ะ
ซึ่งส่งสิบเพชรเป็นกับเพชร นะคะ อ่ะ
ขอได้ยีบไม่จะบอก
เยี่ยม อันนี้แบบดิบ
ใช่
สดอยู่นะ สดอยู่เด้อพี่น้องสดอยู่เด้อ จนเบิด สวง น้ำระบาดสวง สวงอีก สวงแห้ง กินยั่วๆรอบเดี๋ยวกินยั่วๆ เอฟ ซี ก่อน เน้นๆ นะครับ ทุกกำลังใจ เกิดจาก เอฟ ซี ที่ได้เฮ็ดมือนี้ นะคะก็อยากขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ ที่เป็นแรงผลักดันที่เฮ็ดให้จูนมีมือนี้ นะคะ บ่ว่าจะคลิปอิหยังต่างๆผู้ใดอยากเห็นเฮ็ดคลิปอิหยังให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ อยากเห็นคอนเทนต์แบบใด อยากเห็นจูนเฮ็ดอิหยังแบบใด ให้คอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะคะแต่มื้อนี้ขอมายั่วๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนปูม้า ฮะ อืม ที่สุด วันนี้ ทุกอย่างที่ เฮ็ดกินเลยพี่น้องเฮ็ดกินเลยผู้ใดหิวก็ลุกมากิน ฮะ เบิด <coughs> ขออภัยจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่อไปว่า จูนสิเฮ็ดคลิปอย่างต่อไปนะคะ <coughs> พี่น้อง เพื่อสิให้พี่น้องเบิ่ง หรือว่าสิไปให้ทายทงไห้ทงหน้าหรือว่าสิไปนู่นไปนี่ ให้พี่น้องเห็นคิดฮอดบ้าน เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ย มา สุดนะ สุดนะ โอเค มันนี่ก็บ่มีอย่างไร เพียงแต่ว่า เบิด ไปซื่อๆหมดแล้วนะจ๊ะ เบิดอย่างเลย ไปกินแล้วพี่น้องเด้อ ยั่วๆรอบดึกจ้ะ ครับ โอเคนะคะพี่น้อง อย่าลืม ไปเห็ดกินกัน อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์ยั่วๆรอบดึก แก่แห่งใดนะคะ โอเคเดี๋ยว พอมีอย่างไร มีทำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ มาดามจูนด้วยนะจ๊ะ ให้จูนน้ำนะคะโอเคฮักจูนน้อยๆแต่รักนานๆอย่าลืมนะคะ Good night sleep well sweet dream บ๊ายบายนะคะ love love.